ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการต้มขาไก่สูตรของทางร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเฮียแว่นนะครับ ว่าจะมีวิธีและขั้นตอนยังไงก็มาดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทางร้านเราก็จะต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใส่ขาไก่ข้อไก่ลงไปนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ หลังจากใส่ขาไก่ข้อไก่ลงไปแล้วเราก็จะใส่ข่านะครับ สับลงไปครับ ใส่ลงไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของขาไก่ได้นะครับ วันนี้ก็คือขาไก่ประมาณ 5 กิโลกรัมนะครับ หม้อเบอร์ 45 นิ้วนะครับ ใช้น้ำประมาณนี้นะครับ น้ำท่วมขาไก่ขึ้นมาประมาณนี้ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ รอน้ำเดือดนะครับผม จากนั้นแล้วค่อยถึงจะมาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ หลังจากน้ำร้อนแล้วนะครับ เราก็จะมาดูวิธีและขั้นตอนการปรุงน้ำซุปกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ สูตรต้มไก่ตัวนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากน้ำร้อนแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ 1 ช้อน กับอีกประมาณครึ่งช้อนนิดๆนะครับ นี่ครับ 1 ช้อนพูนๆนะครับ แล้วก็อีกประมาณเกือบๆครึ่งช้อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นชูรสนะครับ 1 ช้อน ชูรส 1 ช้อน แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนนะครับผม 3 ช้อนครึ่งนะครับ สำหรับหม้อเบอร์ 45 ขาไก่ 5 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อนนะครับ 5 ช้อนครับ 5 ช้อนครึ่งนะครับ โดยประมาณ 5 ช้อนครึ่ง ช้อนนี้เป็นช้อนที่ทางร้านจะแถมให้กับลูกค้าที่สั่งน้ำซุปสูตรทางร้านไปนะครับ ก็จะแถมไปกับชุดที่ลูกค้าสั่งไปเลยนะครับ ช้อนประมาณนี้นะครับ เป็นช้อนกลางกะเครื่องปรุงนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นปรุงเครื่องปรุงเสร็จ สีประมาณนี้แล้วก็จะปิดฝาไว้นะครับ ต้ม 20 นาทีนะครับ ผ่านไปก็จะมากวนตีน อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ กวนทุกๆ 20 นาทีนะครับ 20 นาทีมากวนมาพลิกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาได้ คละกันนะครับ นี่แหละครับพลิกพลิกไปพลิกพลิกมานะครับ แล้วก็ ขาไก่ก็เริ่มจะ อันนี้ผ่านไป 40 นาทีนะครับ ก็จะมาดูว่าขาไก่ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถตักขายได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง ตามสูตรของร้านนะครับ ตามสูตรของร้านนี้ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ประมาณ 40 นาทีก็เริ่มเปื่อยนิดนึงแล้ว นะครับ 40 นาที อันนี้ 60 นาทีผ่านไปนะครับ 60 นาทีผ่านไป ขาไก่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ เปื่อยแล้ว นี่นะครับ ต้มหม้อยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ขาไก่จะได้เปื่อยนุ่มเร็วนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆต้มไปเรื่อยๆนะครับ กวนทุก 20 นาทีนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาต้มประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม พอครบ 1 ชั่วโมงครึ่งเราก็จะตักขึ้นมาใส่หม้อแบบนี้ไว้นะครับ มีน่องไก่ มีตีนไก่ มีข้อไก่ และจะทำขึ้นถ้วยให้ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปของทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นมาม่า อันนี้ทำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามาสั่งพอดีก็เลยทำขึ้นให้ดูนะครับ เป็นชุดมาม่าน่องรวมทุกอย่างนะครับ ชุดนี้ทางร้านจะขายชุดละ ถ้วยละ 60 บาทนะครับ ก็จะมีขาไก่นี่นะครับ นุ่มๆเปื่อยๆนี่ครับ นุ่มๆเปื่อยๆเลย แล้วก็มีน่องตุ๋นนะครับ น่องตุ๋นนี่ก็เปื่อยเช่นกันนะครับ ดูความอร่อยได้เลยครับผม ก็อยากให้ทุกท่านมาลองชิมที่ร้านดูก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสูตรน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระเฮียแว่นนะครับ ร้านอยู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แถวแถวบิ๊กซีอุบลนะครับ ถ้า ไม่ทราบยังไงก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือทาง YouTube นี่ก็ได้นะครับ ติดต่อทักข้อความเข้ามาเลยครับผมยินดีให้คำตอบคำถามทุกอย่างนะครับ อันนี้นะครับ นี่เป็นชุดน่องรวม ผักโรยกระเทียมเจียวพร้อมเสิร์ฟครับผมนี่แหละครับ เมนู น่องรวมของทางร้าน อิ่มอร่อยนะครับ บรรยากาศของทางร้านเรา ก็เป็นช่วง เช้าๆนะครับ ยังไม่ถึงบ่ายๆลูกค้าก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่เต็มไปด้วยความอร่อยนะครับ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดอุบลก็จะรู้ดีนะครับที่ร้าน มาเช้าก็ไม่ได้กินครับ ส่วนมาสายก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะครับ จะมีเวลาเปิด ค่อนข้างที่จะตรงเวลานิดนึงครับผม อันนี้นะครับถ่ายบรรยากาศการทำการรัด ก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจน้ำซอสสูตรสำเร็จ ของทางก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระเฮียแว่นก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขายเป็นแบบ เป็นแกลลอนละ 250 300 200 บาทประมาณนี้ครับ แล้วแต่ขนาดหม้อที่ลูกค้าใช้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้ขอบคุณครับ